มีสัญญาณนะครับ บอกให้ buy นะครับ เป็นตัว Trendy นะครับ มีลูกศรสีเขียวนะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานตัวสคริปต์ 3 ลูกศรรวมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าผมเทรดไป 10 ออเดอร์นะครับ ผลจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ และใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยครับ และตอนนี้มีกลุ่มสอนเทรดฟรี สามารถเข้ามาเรียนรู้และเทรดไปพร้อมโค้ชได้เลย มีไลฟ์สดพาเทรดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยสำหรับวันอาทิตย์มีสอนพื้นฐานคนที่เป็นมือใหม่ยังเทรดไม่เป็นสามารถเข้าเรียนรู้ฟรีได้เลย สามารถกดเข้ากลุ่มนะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องติดตั้งตัวสคริปต์เทรดก่อนนะ สามารถทักขอสคริปต์เทรดจากแอดมินได้เลย กดลิงก์เข้ากลุ่มแล้วก็ทักขอสคริปต์เทรดจากแอดมินนะ แอดมินจะให้ลิงก์ตัวสคริปต์นี้มานะครับ เราก็ทำการกดลากคุมทั้งหมดเลย แล้วก็ทำการกดคัดลอกนะครับ โดยการคลิกขวานะ หรือกด Ctrl C ก็ได้นะครับ อันนี้ก็กดคัดลอก แล้วก็มาที่ตัวแพลตฟอร์ม 8xTrade นะครับ มาที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลย แล้วก็มาที่สคริปต์ตรงนี้ มากดที่ add new script นะครับ แล้วก็ลบของเก่าอันนี้ได้เลยนะครับผม กด delete นะ แล้วกด Ctrl V นะครับ ในการวางตัวสคริปต์เทรดที่เราคัดลอกมานะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกปุ่มนี้ได้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแล้ว MA Cross นะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ 3 ตัวเลยนะ ของสคริปต์เทรดนะครับ ทำการกดลากคุมทั้งหมดนะครับ แล้วกดทำการคัดลอก แล้วก็มาที่ตัวแพลตฟอร์ม 8x นะครับ มาที่ตัวชี้วัด มาที่สคริปต์ มาที่ add new แล้วกดทำการลบของเก่าออก แล้วก็วางของใหม่เข้าไป เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว 8x Super JTP ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัว Trendy 8x เนาะ ก็ทำการลากคุมทั้งหมด แล้วกดคัดลอกนะครับ มาที่ตัวแพลตฟอร์ม 8x นะครับ มาที่ตัวชี้วัด มาที่สคริปต์ add new script แล้วก็ลบของเก่าออก กด Ctrl V ในการวางเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก เห็นไหมครับว่าเราเพิ่ม 3 ตัวเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ตัวแพลตฟอร์มเทรดนะ เราก็มากดใช้งานที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ มากดที่สคริปต์อันแรกเลย MA Cross นะครับ กดขึ้นมาตั้งค่าใช้ตามนี้เลยครับ กดสมัครใช้งาน ต่อไปนะครับ ก็เป็นตัว Super JTP 8x เนาะ ก็กดสมัครใช้งานได้เลย แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว Trendy 8x JTP เนาะ ตัวนี้ก็กดใช้งานได้เลย กดสมัครใช้งาน เห็นไหมครับว่าจะมีลูกศรเนี่ยเข้ามาในกราฟของเราแล้วนะครับ ลูกศรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการบอกจุดเข้าซื้อขายของเรา เงื่อนไขในการเทรดตามสคริปต์นะครับ ก็ง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าแท่งนี้นะครับ มีสัญญาณนะครับ บอกให้ buy นะครับ เป็นตัว Trendy นะครับ มีลูกศรสีเขียวนะ เมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ แท่งต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ buy ในราคาซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ เมื่อขึ้นแบบนี้นะครับ ลูกศรสีเขียวบอก buy เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ แล้วก็ปิดจบสวยๆเนาะอันนี้เป็นเงื่อนไขการ buy มาดูตัว sell บ้างนะครับ เห็นไหมครับว่า 8x บอกให้ sell นะครับ มีสัญญาณลูกศรสีแดงนะครับ แบบนี้ก็เป็นการบ่งบอกนะครับว่าแท่งต่อไปนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ เราก็เน้นเข้าราคาในการซื้อลงนะครับ ราคาแท่งนี้นะครับ ก็ลงมาปิดจบสวยๆนะครับ ชนะนะ เห็นไหมครับว่ามันก็ไม่ได้ชนะทุกแท่งไปนะครับ อย่างแท่งนี้นะครับ มีลูกศรบอกให้ซื้อลงนะครับ เราก็จะทำการซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับ แต่มันขึ้นมาปิดแพ้นะครับ ปิดแพ้แบบนี้เราก็แพ้ไป1ไม้นะครับ แล้วก็รอให้มันเกิดลูกศรใหม่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ มีลูกศรสีเขียวเนี่ย เราก็เล่นกลับด้านเนาะ จากที่เราซื้อลงเนี่ย เราก็มาเล่นซื้อขึ้นนะครับ ในแท่งนี้ เราก็เข้าไปที่ราคาซื้อขึ้นแท่งถัดไปนะครับ แล้วมันก็ปิดชนะสวยๆ อย่างตรงนี้นะครับ มีสัญญาณให้ซื้อขึ้น เราก็กดซื้อขึ้นนะครับ อาจจะรอให้มันราคายอดที่ดีกว่าราคาเปิดหน่อยแล้วก็เข้าครับ ก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าที่จะเข้าราคาเปิดนะครับ ตรงนี้นะครับบอกให้ซื้อลงนะครับ เห็นไหมครับว่าแท่งต่อไปนะครับ มันก็เป็นแท่งสีแดง เป็นแท่งสีแดงเลย แล้วกดลงเนาะ มันก็ปิดชนะนะครับ มันก็ชนะสวยๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราแค่เทรดตามลูกศรบอกนะครับ ลูกศรสีแดงเราก็ซื้อลงนะครับ ลูกศรสีเขียวเราก็ซื้อขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงกันเลย เห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับ มีลูกศรสีแดงนะครับ บอกให้เราซื้อลงนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกต pattern ตรงนี้นะครับ เป็น pattern การกลับตัวนะครับ ซึ่งสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงกับเงื่อนไขลูกศรบอกให้ซื้อลง แล้วผมก็จะกดลงในที่ราคาเปิดเลยนะครับ ตรงวิที่ตรงนี้เนาะ 00.30 นะครับ เพราะว่า pattern มันสวยมากเลย ตอนนี้นะครับ ผมก็เซตเวลาเซตเงินเนาะ เพราะว่าเราจะเทรดกันอยู่ที่ 1 นาทีนะครับ เป็นกราฟ 1 นาทีนะ ตัวสคริปต์ช่วยเทรดนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ผมจะกดตรงวิที่ 30 นะปั๊บนะครับ ก็กดได้เลยนะครับผม อันนี้ผมกด delay หน่อยนะทุกคนครับ กราฟก็เทลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเจอ pattern การกลับตัวด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้เรามั่นใจนะครับ ที่จะเข้าออเดอร์นี้ในการที่จะเล่นลง ตอนนี้ก็เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ กราฟก็เทลงมาเป็นแท่งยาว 8 เมตรเลยนะครับผม 3 2 1 ปิ้ง ชนะสวยๆครับ เป็นไงครับ pattern การกลับตัวบวกกับตัวลูกศรของเรานะครับมาเจอกันคู่ AU บ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีสัญญาณตัว Trendy นะครับ บอกให้ซื้อขึ้นนะครับ แต่เรามันอยู่แถวแนวต้านนะครับ ผมก็จะรอให้กราฟเนี่ยเข้าย่อลงมาดีๆหน่อย แล้วผมก็จะเข้านะครับ เนี่ยผมจะเข้าได้แถวนี้นะครับผมก็จะกดขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าผมเจอโซนแนวต้านอ่ะมันเป็นสีแดงเห็นไหมทุกคนมันจะมีขีดขีดสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเน้นเข้าที่ราคาที่ดีกว่าราคาเปิดนะครับ จริงๆเนี่ยรูปแบบของ pattern เนี้ยมันคล้ายๆเทคนิคลับที่ผมสอนเนาะแล้วมันมาบวกกับตัวลูกศรด้วยมันก็ทำให้ผมเนี่ยแม่นยำที่เลือกที่จะเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ โอเค 3 วิสุดท้ายนะครับ โอ้โห ปิดปิ่มมากเลยนะครับ แต่ก็ปิดชนะไปนะครับผมAUC นะครับ แท่งนี้ก็เตรียมตัวกดขึ้นนะครับ ผมรอย่อลงมาแดงนิดนึงนะครับ มา ลุยนะครับ ไปแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับว่าตัวลูกศรนะครับ เราก็บอกให้ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ การเลือกเข้าที่ราคาตอนมันย่อเนี่ย จะทำให้เราได้เปรียบทำให้เรามีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับ 3 2 1 นะครับ ปิง ก็ชนะสวยๆจ้า มา ออเดอร์นี้นะครับ มีลูกศรบอกให้ซื้อขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าลูกศรสีเขียวเนาะ แล้วกราฟเนี่ยมันย่อลงมาแถวตัวกรอบของเราพอดีนะครับ เราก็กดขึ้นนะครับผม อันนี้ผมมาเปิดคู่ USD CHF เนาะ อันนี้เวลาเนี่ยมันก็จะมากกว่า 1 นาทีหน่อยเนาะสำหรับคู่นี้ก็รอไปนิดนึงนะครับ จริงๆเทคนิคเราเนี่ยเหมาะกับ 1 นาทีเนาะ ถ้าใครจะเอาไปประยุกต์ใช้ 5 นาทีก็ได้นะครับผม ก็ใช้ระบบตัว Martingale ทบ 3 ไม้ดูได้นะครับ ก่อนที่จะเอาไปใช้จริงก็ต้อง backtest ดูก่อนนะครับ มาครับ เหลือ 10 วิสุดท้ายนะครับ ตอนนี้กราฟก็เริ่มมาแดงๆอยู่นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในโซนบวกนะของเรา 3 2 1 นะครับ ก็ชนะไปนะครับผม โอเค มาดูตรงนี้กันบ้างนะครับ มีลูกศรบอกให้ซื้อขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับยังซื้อได้อยู่นะ เพราะว่ามันยังเหลือเวลา เราจะกดก่อนตอน 30 วิแรกนะครับ 30 วิหลังเนี่ยเราจะเปิดออเดอร์ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะเปิดให้มันจบภายในแท่งนะครับผม ก็รอให้มันย่อลงมา ผมรอมันย่อมาแดงนะครับ ก็เลยจะรอกดออเดอร์อยู่นะครับ อันนี้ก็เหลือวิสุดท้ายนะครับ ผมก็มากดที่วิสุดท้ายเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้ เห็นไหมครับ มันก็จะนับเวลาเนาะ 30 วิสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเป็นตัวตัดสินนะครับ ว่าจะแพ้หรือชนะ โอเคนะครับ ออเดอร์นี้ก็ชนะสวยๆนะจ๊ะ เห็นไหมครับ เรากดกันตรงที่วิสุดท้ายพอดีเลยนะครับ อันนี้ชนะมา 5 ไม้ติดกันแล้วนะครับผม มาครับ ออเดอร์ที่ 6 ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้มีลูกศรบอกให้ซื้อลงนะครับ ผมจะรอกราฟเด้งขึ้นมาเขียวสักหน่อยนะครับ แล้วค่อยกดลงนะ ก็เปิดออเดอร์ลงมาแล้วนะครับ ผมเปิดใกล้เส้นสีขาวเนาะ ก็คิดว่ามันจะลงได้นะครับ ก็รอลุ้นกันอีก 30 วิเนาะ โอ้โห แรงเริ่มมีแรงเด้งขึ้นมานะครับ ลุ้นๆอยู่นะครับ อยู่ใกล้เคียงกับราคาที่เราซื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้โห ปิ่มๆมากเลยทุกคน 5 วิสุดท้าย 3 2 1 โอ้ย ขึ้นมาซะสูงเลยนะครับ ก็โดนไปนะครับ ไม้นี้ เดี๋ยวเห็นมีลูกศรบายมาให้ซื้อขึ้นนะครับ โอ้โห ดันไปกดได้ราคาไม่ดีนะครับ ทุกคนต้องมีสติเนาะในการที่จะเข้าเทรดเห็นไหม ราคามันเด้งขึ้นไปแล้วเนี่ย เป็นการผิดพลาดที่ร้ายแรงมากเลย ในการเข้าณจุดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราได้ราคาที่ไม่ดีมากเลยนะครับ ออเดอร์นี้ ผมก็มองว่าออเดอร์ไม้นี้น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าที่ราคาเปิดหรือราคาที่ดีกว่าราคาเปิด เราได้ราคาที่แย่มากเลยสำหรับไม้นี้ ก็เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นมือใหม่เนาะก็ต้องฝึกเทรดให้ชำนาญก่อน ถ้าไม่ชำนาญเนี่ยเราก็จะกดออเดอร์ได้ราคาไม่ดีแบบนี้นะครับ โอเค ไม้นี้เราก็แพ้ไปนะครับ ไม่เป็นไรเราก็ไปตามเก็บไม้ใหม่นะครับ เรามีสัญญาณอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อย่างตรงนี้นะ เห็นไหมมีลูกศรให้ซื้อขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดออเดอร์ขึ้นนะครับ รอมัน confirm ปิดแท่งก่อนนะครับ แล้วเราก็รอจังหวะในการซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องให้ลูกศรเนี่ยมันอยู่ค้างในแท่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดออเดอร์ขึ้นในแท่งถัดไป เพราะบางทีลูกศรมันอาจจะหายไปนะครับ ก็ระมัดระวัง แรงดีมากเลยนะครับ แท่งนี้ โอเค เปลี่ยนแท่งใหม่แล้วนะครับ ผมจะรอให้กราฟเนี่ยมันย่อลงมานะครับ แล้วผมก็จะกดออเดอร์ขึ้นนะครับ โอเค ก็โอ้โหมันก็ได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สูงกว่าราคาเปิดนะครับผม ตอนนี้เรายังเหลือเวลาที่จะสามารถแก้ไม้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไม้นะ ผมอัดเพิ่มอีก2ไม้เลยนะครับ จากไม้แรกที่ผมเข้าไปเนาะ ผมคิดว่ามันย่อมาตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นไปปิดได้ข้างบนเนาะ เพราะว่าเราได้ราคาที่ดีกว่าไม้แรกนะครับ อันนี้ผมก็เล่นแบบซอยไม้เพื่อแก้เนาะ แก้ไม้จากจุดที่ผมเข้านะครับ มาครับ เหลือไม่ถึง 5 วิสุดท้ายแล้วนะครับผม ลุ้นกัน 3 2 1 นะครับ โอ้โห ยึกขึ้นไปปิดจังหวะสุดท้ายนะครับ ได้กำไรมาสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ การทบไม้ก็ลุ้นอยู่นะครับ ถ้าเราแพ้ไม้เมื่อกี้เนาะ เราก็จะเสียไป 3 ไม้เลย ก็น่ากลัวนะครับ ต้องบริหารเงินดีๆเนาะ มา GJ ผมก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่า แพทเทิร์นการซื้อขึ้นเนี่ย รูปแบบเนี่ยสวยมากเลย ตรงกับเทคนิคลับที่ผมสอนในห้องไปเนาะ แล้วมันมีสัญญาณลูกศรด้วยนะครับ ก็เป็นช่วยตัว confirm ในการที่จะเข้าออเดอร์ขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบแท่งเทียน engulfing เนาะ ถ้าเพื่อนๆได้เรียนในห้องเทคนิคลับที่ผมสอนไปนะครับ ถ้าเราเจอรูปแบบแบบนี้นะครับ เราก็จะเน้น follow trend ในการซื้อขึ้นตามเทรนนะครับ 3 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยๆนะครับผม เห็นไหมครับ เราก็เทรดกันมา 9 ไม้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลุยกันไม้สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราชนะมา 7 ไม้นะครับผมแพ้ไป 2 นะ เหลืออีกไม้หนึ่งนะครับ ไม้สุดท้าย ตรงนี้นะครับ มีสัญญาณให้ซื้อขึ้นนะครับ คู่ EUR GBP นะครับ ผมก็เปิดออเดอร์ขึ้นมาแล้วครับ เนื่องจากผมเห็นแนวฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแนวรับด้วยนะครับ เมื่อกี้ลูกศรมันยังค้างขึ้นอยู่นะ ลูกศร buy นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเลื่อนเข้าไปดูเนาะ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นตัวแนวรับพอดี ผมก็เลือกเข้าที่ออเดอร์ตรงนี้ เมื่อกี้ลูกศรมันขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็เลยกดนะแต่มันมีแรงเทลงมานิดนึงนะครับ ลูกศรมันก็เลยหายไป แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราสังเกตที่แนวด้วยเนาะ ก็ทำให้เราเข้าออเดอร์ขึ้นมา มาลุ้นกันนะครับ 3 2 1 นะครับ ปิ้งก็ชนะสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็เทรดไป 10 ออเดอร์นะครับ ในช่วงแรกนะครับ เราเทรดไปเนี่ย 1 2 3 4 5 นะครับ เราชนะ 5 ไม้ติดกันเลยนะครับ เรามาแพ้เนี่ยไอตอน 2 ไม้เนาะ 2 ไม้ที่เราเข้าเนี่ย เราเข้าแบบไม้แรกอะโอเคอยู่แต่ไม้2เนี่ยเราไปกดได้ราคาที่ไม่ดีเลยนะครับ ผมก็เลยแพ้นะครับ แล้วก็มีการแก้ไม้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ เป็นไม้นี้เนาะ ไม้เนี้ยแก้ไม้นะครับ เปิดไป 3 ออเดอร์เพื่อแก้ไม้นะครับ ก็ปิดชนะมาสวยๆ แล้วก็เก็บมาอีก 2 นะครับ เท่ากับว่าเราเทรดไป 10 ออเดอร์ เราแพ้ไป 2 เราชนะ 8 นะครับผม เห็นไหมครับว่าการใช้งานตัวสคริปต์เนี่ย ถ้าเราเอามาบวกกับความรู้ที่ผมได้สอนในห้องของเทคนิคลับไปนะครับ เพื่อนๆก็จะทำให้เทรดได้กำไรดีๆแบบผมนะครับผม เราจึงต้องมีความรู้กันศึกษากันให้เยอะนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ได้กำไรดีๆแบบนี้สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าห้องเทคนิคลับนะ ก็กดเข้ากลุ่มทักหาแอดมินได้เลยนะครับ บอกขอเข้าห้องกลุ่มเทคนิคลับหน่อยนะครับ ก็จะมีสอนให้ความรู้แล้วก็พาเทรด 9 รอบต่อสัปดาห์เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เนาะ ก็สามารถสมัครมานะครับ แล้วก็ทดลองใช้พอร์ต demo ก่อนได้นะ มันจะเป็นเงินสีส้มๆนะครับ ในการที่จะฝึกเทรดฝึกกดออเดอร์ให้ชำนาญนะครับ ถ้าใครยังทำไม่เป็นเนี่ย เรามีสอนพื้นฐานทุกวันอาทิตย์เลยนะครับ สามารถกดเข้ากลุ่มเข้ามาเรียนรู้ฟรีได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ